การผ่าตัดไขสันหลังเหมือนวันนี้จะเป็นเคสไขสันหลังเพิ่งรู้ว่าเครื่องเนี้ยราคาเกือบสี่สิบล้าน
ก็เจ็ดแปดล้านนะ
อีกแล้วอ่ะ <laughs> แพงมาก
เพราะอุปกรณ์ทางการแพทย์แพงทุกอย่าง
เพราะว่าด้วยอวัยวะมันเล็กอะบางทีมันอาจจะต้องแบบอึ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 นานมากหลายชั่วโมง
ต้องเอียงคอเยอะๆเอียงคอทำผ่าตัดนานๆเข้าคนไข้หายหมอปวดคอนะครับแล้วก็กลับมาเล่นได้
อืมเท่มาก
อ่า
มีไหมคะคนที่เล่นไม่เป็นแต่พอกระตุ้นปุ๊บเล่นเป็นเลย
โอ้ยอย่างนั้นถ้าเป็นไปได้ก็ก็ดีนะครับผมก็อยากจะกระตุ้นเสร็จแล้ว
หนูไม่ต้องฝึกแล้ว ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เล่าให้ฟรังนะคะ วันนี้ขออนุญาตแบบเสียงแหบนิดนึงนะคะช่วงนี้ ไม่ต้องห่วงฮะ Energy ไม่ตกแน่นอน เราจะพาทุกคนเนี่ยไปดูการผ่าตัดไขสันหลังค่ะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของระบบประสาทนะคะ การผ่าตัดที่แบบละเอียดอ่อน แล้วคุณหมอคือแบบต้องเก่งมากๆ เครื่องมือที่ใช้อะก็คือต้องมีความแบบแม่นยำแล้วก็ปลอดภัย ซึ่งวันนี้มีโอกาสที่เราอะจะพาทุกคนไปดูกันทุกคนก็อย่าพลาดนะคะ ขออภัยด้วยที่แบบเสียงแบบแหบมากวันนี้ เออเดี๋ยวให้ภาพเล่าเรื่องกัน ซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราไปกันที่สถาบันประสาทวิทยานะคะ ซึ่งเป็นโรงพยาบาลที่เกี่ยวข้องกับแบบระบบประสาทโดยเฉพาะเลยจะเป็นยังไงเนี่ยไปกันเลยดีกว่าครับ ก่อนเข้าห้องผ่าตัดนะคะ เดี๋ยวเราก็เปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนชุดนะคะ ใส่หมวกแล้วก็เดี๋ยวสวมแมสนะคะ แล้วตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่หน้าห้องผ่าตัดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปดูกันว่าการผ่าตัดไขสันหลังเหมือนวันนี้จะเป็นเคสไขสันหลังเป็นเหมือนเป็นเนื้องอกพาไปดูนี่สภาพของบริเวณห้องผ่าตัดก็จะมีเดี๋ยวเราไปทักทายอาจารย์กันก่อนดีกว่านะคะ อาจารย์นะคะที่วันนี้เราจะมาตามติดอาจารย์ธีระจัดการก่อน
ครับสวัสดีครับครับพอดีดูแล้วตำแหน่ง
มามาจัดเตียงมาจัดเตียง
จัดผ้ากล้องเข้าไปอยู่ฝั่งโน้นเนี่ยมันต้องใช้สเปซหน่อยเดี๋ยวจะขยับกล้องตัวนี้ไปทางนี้นิดนึง
อ่าก็คือเป็นขั้นตอนก่อนผ่าตัด ซึ่งก็จะต้องเตรียมคนไข้เตรียมอุปกรณ์เตรียมความพร้อมก่อนผ่าตัดคนแล้วก็นี่นี่นี่เพิ่งรู้ว่าเครื่องเนี่ยราคาเกือบสี่สิบล้าน มันเหมือนเป็นเครื่อง robotic ซึ่งวันนี้จริงๆฟรังไม่เคยเห็นเหมือนกันว่าการใช้เครื่องเนี้ยผ่าตัดเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนมาดูพร้อมๆกันเลย เท่าที่ทราบมานะคะ ก็คือเหมือนจะเป็นเครื่องที่เหมือนคล้ายๆ microscope ปกติเราจะต้องส่องแบบนี้ใช่ไหมแต่เหมือนอันนี้เป็นเหมือน exoscope ที่เราอ่ะไม่จำเป็นจะต้องเอาตาเข้าไปส่องแต่ว่าเราอ่ะสามารถดูผ่านจอได้ ก็คือเครื่องนี้นะคะ มีข้อดีหลายๆแง่เท่าที่ทราบมาเบื้องต้นเนาะเดี๋ยวเรามาดูของจริงดีกว่าแต่ว่าเท่าที่ทราบก็คือเหมือนมันจะช่วยในเรื่องของศัลยแพทย์ด้วยทำให้แบบศัลยแพทย์ไม่ต้องก้มส่อง เพราะว่าด้วยอวัยวะมันเล็กอะบางทีมันอาจจะต้องแบบอึอึอึซึ่งแบบการผ่าตัดครั้งหนึ่งอะบางทีมันใช้เวลานานมากหลายชั่วโมง ออกมาปุ๊บคนไข้หายแต่หมอแบบปวดคอหรือปวดหลังแทน ซึ่งตัวเนี้ยก็จะช่วยลดปัญหานั้นก็ประมาณนี้เดี๋ยวพามาดูของจริงดีกว่านี่ ซ้อมอยู่ซ้อมอยู่
เล็งตำแหน่งครับเพราะว่าตอนผ่าจริงเราต้องใช้กล้องตัวนี้การผ่าตัดด้วยกล้อง microscope เนี่ยมันก็จะมีกำลังขยายสูงแล้วก็มีแสงไฟที่เพียงพอดีกว่าการใช้กล้องหรือว่าใช้ไฟจากหัวเตียงอย่างเงี้ยนะครับบางครั้งความลึกของภาพไอ้ของของภาพของตำแหน่งที่จะผ่าตัดเนี่ยมันไกลแสงมากมันก็จะมองไม่ชัดทีนี้พอมันไปไม่ถึงเนี่ยด้วยสายตาเราเนี่ยบางครั้งเนื้อสมองหรือเส้นประสาทอะไรเล็กๆเนี่ยเรามองได้ไม่ไม่ไม่ชัดเจนก็ต้องใช้กำลังขยายของกล้องการผ่าตัดเนี่ยเดี๋ยวดูตัวกล้องก็ได้นะครับ
หนูจำได้หนูเคยเข้าเคสหนูดูไม่รู้เรื่องเลยค่ะ
ในในปัจจุบันเนี่ยการส่องกล้องเนี่ยมันก็ถ่ายทอดออกมอนิเตอร์ละก็คือ endoscope ออกออกทีวีมันทำให้การผ่าตัดของศัลยแพทย์ก็ดีขึ้นก็จะเป็นสไตล์เดียวกันกับเครื่อง exoscope คือกล้องอยู่ข้างนอกแล้วเราก็มองทีวีผ่าตัดแต่ปัญหาของ endoscope คือศัลยแพทย์จะเสียมือไปหนึ่งมือเพราะว่าจะต้องคอยถือกล้องตลอดจะทำได้แค่คีบอะไรหรือตัดอะไรแค่นั้นแต่ว่าใช้ตัวนี้เนี่ยมันจะอยู่นิ่งของมันสะดวกสบายนะครับสำหรับศัลยแพทย์แล้วก็การผ่าตัดด้วยกล้องผ่าตัดหรือ microscope เนี่ยบางครั้งเราต้องการผ่าผ่าในบางมุมที่ต้องเอียงคอเยอะๆเอียงคอทำผ่าตัดนานๆเข้าคนไข้หายหมอปวดคอนะครับซึ่งในรายวันนี้เราจะผ่ากระดูกสันหลังบางครั้งเนี่ยการผ่าตัดกระดูกสันหลังเนี่ยเราใช้กล้อง microscope นะครับบางมุมเช่นเรายืนตรงนี้เนี่ยแต่เนื้องอกมันอยู่ตรงนี้จะโงกหน้าเพื่อจะผ่าท่านี้มันจะทำได้ไม่นานทำได้มันจะเมื่อยแต่ถ้าเป็นตัวนี้มันก็จะสบายเพราะว่าไม่ว่าจะเอียงมุมไหนอย่างเงี้ยนะฮะเอียงนี้ เราก็สามารถผ่าได้โดยไม่ต้องหมุนคอเอียงคอก้มหน้าก็คือจะช่วยเราได้เยอะ
ถึงแม้ว่าตอนนี้หนูเป็นแบบอยู่แบบ observe แต่ว่าหนูก็จะเห็นชัดเหมือนอาจารย์แล้วเพราะว่าด้วยกล้องตัวนี้
ใช่ใช่ จะเหมือนเหมือนกับศัลยแพทย์เป็นคนผ่า
แขนกล้องสามารถหักได้ขนาดนี้แบบนี้เนี่ยอาจารย์ทำเคสได้สบายแน่นอน อาจารย์คะแล้วปกติในห้องผ่าตัดต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างแล้วก็มีบุคลากรใครบ้างคะเวลาผ่าไขสันหลังหรือว่าผ่าสมอง
สำคัญก็คือศัลยแพทย์สำคัญที่รองลงมาอาจจะวิสัญญีแพทย์นะครับ
วิสัญญีแพทย์หมอดมยา
พอดีหมอดมยานะครับช่วยศัลยแพทย์ก็จะมีแล้วก็มีแพทย์ประจำบ้านมีปีห้าปีสี่ปีสาม
อืม
อ่าแล้วก็หลังจากอีกแพทย์แล้วก็จะมีทีมพยาบาลช่วยผ่าตัดแล้วก็มีผู้ปิดทองหลังพระอีกท่านหนึ่งก็คือนู่นนะฮะ neuro monitoring ครับ
สวัสดีค่ะอ๋อนี่
นะเพราะว่าเราผ่าตัดระบบประสาทเราต้องรู้ว่าไอ้เส้นประสาทที่เราจะตัดทิ้งเนี่ยเป็นเส้นประสาทที่ทำงานหรือเปล่า
อืม
ถ้าเป็นเส้นประสาทที่รับความรู้สึก sensation อย่างเงี้ยนะบางครั้งถ้ามันตัดได้เราก็ตัดไม่มีปัญหาอย่างมากก็แค่ชาแต่ถ้าเส้นประสาทเส้นนั้นช่วยในการเขย่งเส้นนั้นเราก็ต้องพยายามเก็บไว้ไม่อย่างนั้นคนไข้ก็จะเขย่งไม่ได้ถ้าเกิดในรายที่ผ่าตัดแถวๆบริเวณไขสันหลังบนตรงช่วงอกนะฮะหรือช่วงคอเนี่ยมันจะมีความสำคัญมากบางทีเราผ่าอยู่เนี่ยเส้นประสาทเส้นนี้ห้ามแตะแล้วเดี๋ยวคนไข้จะอัมพาต
อืม อืม ค่ะ สำคัญมาก หนูเคยเห็นคลิปต่างชาติอะค่ะที่เขาให้เล่นกีตาร์ตอนผ่า
อ๋อนั่นเป็นผ่าตัดสมองที
อ๋อผ่าสมอง่
กลุ่มที่เป็นคนไข้กลุ่ม abnormal movement มีมีขยับแขนขาอะไรบางคนบางคนก็มีแบบเป็นช่างตัดผมหรือเป็นอะไรเงี้ยเวลาเป็นโรคแล้วไม่สามารถที่จะทำงานได้
อ่
ก็ปัจจุบันคุณหมอทางด้านเขาเรียกว่า functional surgery พวกนี้เขาก็จะเริ่มรู้แล้วว่าจุดตรงนั้นนิวเคลียสตรงนั้นนิวเคลียสตรงนี้เนี่ยมันควบคุมเส้นประสาทตรงนี้ ถ้าเราไปใช้ไฟกระตุ้นตรงนี้ หรือใช้ไฟจี้ตรงนี้เนี่ยอาการที่เขาผิดปกติเนี่ยมันจะหยุดตอนช่วงเปิดกะโหลกศีรษะเนี่ยให้คนไข้เนี่ยหลับตอนช่วงที่ตัดเปิดกะโหลกพอเปิดกะโหลกเสร็จคนไข้ก็เราก็จะปลุกให้ตื่น พอตื่นเสร็จปุ๊บก็จะให้ยกมือยกแขนยกขาเคยเล่นกีตาร์แล้วก็กีตาร์ขึ้นมากลุ่มพวกนี้มักจะมีเขาเรียกว่ามันมีอาการจนไม่สามารถเล่นกีตาร์ได้กีตาร์มาเขาก็เลยเปลี่ยนเป็นเพลง แต่พอใช้ไฟกระตุ้นอ่าตัวนี้หรือไปจี้ตรงเส้นประสาทเส้นที่มันทำให้เขาเล่นกีตาร์ไม่ได้เขาก็กลับมาเล่นได้
อืมเท่มาก
อ่าอย่างนี้ อาจารย์ที่นี่ทำอยู่
ไว้ถ้ามีโอกาสหนูขอมาดูได้ไหมคะ
ได้เลยยินดีฮะ
มีไหมคะคนที่เล่นไม่เป็นแต่พอกระตุ้นปุ๊บเล่นเป็นเลย
โอ้ยอย่างนั้นนี่ถ้าเป็นไปได้ก็ก็ดีครับผมก็อยากจะกระตุ้นเสร็จแล้ว
<laughs> หนูไม่ต้องฝึกแล้ว แล้วอุปกรณ์ปกติในห้องผ่าตัดต้องเตรียมอะไรก่อนที่คนไข้จะมาบ้างคะ
คือ อันแรกสุดก็คือต้องมีเตียงผ่าตัด อันนี้เป็นเตียงผ่าตัดสำหรับผ่าตัดกระดูกสันหลัง ปกติเตียงทั่วไปมันจะมีฐานเตียงตรงกลาง สถาบันประสาทวิทยาเราผ่าตัดกระดูกสันหลัง ไม่น้อยไปกว่าผ่าตัดสมอง การผ่าตัดกระดูกสันหลังก็จะมีการใส่โลหะใส่สกรู พอใส่สกรูเนี่ยเราก็ต้องมีการเอ็กซเรย์ด้านตรงข้ามเขาเรียกว่าด้าน เอ พี กับด้าน lateral เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องซื้อเตียงที่เป็นพิเศษดีไซน์สำหรับผ่าตัดกระดูกสันหลังก็คือสามารถที่เอ็กซเรย์เนี่ยลอดได้ตลอดตลอดแนวนะ
ค่ะ เป็นเตียงพิเศษที่แบบเอ็กซเรย์ลอดได้
ได้ และตรงนี้ก็เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ไม่ใช่โลหะเอ็กซเรย์ก็จะไม่ติด
ค่ะ อ่า
ก็เจ็ดแปดล้านฮะ
อีกแล้วอ่ะ <laughs> แพงมาก
เพราะอุปกรณ์ทางการแพทย์แพงทุกอย่าง ครับ เครื่องเอ็กซเรย์เนาะเครื่องเอ็กซเรย์ของเราก็จะมีเป็นเอ็กซเรย์สามมิติ
ค่ะ
ถ้าเดินเข้ามาตะกี้ก็น่าจะได้เห็นบ้างไอตัวเอ็กซเรย์สามมิติจะจะจะดูรูปมันจะดูดูเครื่องไหมเดี๋ยวชี้ให้ดู
ดูครับก็จะแบบขึ้นข้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
นอกจาก ใช่ถ่าย เอ พี ถ่ายด้านข้างถ่ายด้านตรงด้านข้าง เวลาเราใส่สกรูไปแล้วเราจะเช็คว่าสกรูตำแหน่งดีไม่ดีเนี่ยตัวเนี้ยสามารถตัด ซี ที ได้เลย สร้างภาพสามมิติ คือแทนที่เราเอ็กซเรย์เห็นเป็นภาพเป็นแบนๆเหมือนภาพหน้าตรงภาพด้านข้าง ตัวเนี้ยมันก็จะ run วิ่งรอบถ่ายครบรอบเสร็จ หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะสร้างภาพมาเลยว่าภาษาทาง anatomy ก็คือ sagittal view coronal view axial view ก็คือแนว transverse อ่ะเราก็จะเห็นว่าสกรูเนี่ยอยู่ในแนวไหน คือตัวเนี้ยสามารถทำได้หมด แล้วก็มันก็จะไปลิงก์กับเครื่อง navigator
คนดูอุปกรณ์มันเยอะมาก
เอ่อผมผ่ากระดูกสันหลังเป็นส่วนใหญ่นะฮะ ก็ใช้เครื่องเนี้ยที่เราผ่าตัดต้องการใส่สกรูภาษาแบบชาวบ้านหน่อยเขาเรียกเจาะรูใส่สกรู ถ้าเป็นเปิดแผลใหญ่มันเห็นว่าต้องใส่ตรงไหน แต่เจาะรูเนี่ยเราไม่เห็นอะไรเลย เราก็ใช้เครื่องเนี้ยมันก็ส่งภาพมาที่นี่ หลังจากนั้นไอ้ภาพนี้มันก็จะขึ้นมาเป็นจอให้เรา เราก็จะชี้เลย ถ้าเราจะปักสกรูตรงเนี้ยจะตรงตำแหน่งที่เราจะใส่สกรูไหมเราก็มีดฉีดชากรีดปุ๊บใส่สกืรู
อ ม
มองจากจอเนี่ย คนไข้ไม่ต้องเปิดแผลใหญ่เหมือนในอดีตแล้ว ก็เป็นเทคโนโลยีที่มาคู่กัน
หนูว่าหนูเคยเข้าเคสนะแต่ว่าณตอนนั้นน่าจะเป็นเคสกระดูกสันหลังแบบ
คด
คดใช่แล้วก็ค่อย
ถ้าคดมักจะแผลใหญ่นะผ่าใหญ่
ค่อยๆทีละ
อ๋อใส่สกรูทีละข้อใช่ไหมน่าจะเอ็กซเรย์กันเหนื่อยเลย
ใช่ คุณคุณ เหนื่อยแบบทีละทีละทีละขั้นเลย
ทีละข้ออ่าใช่ ถ้ามีไอ้แบบนี้เราก็ไม่ต้องเอ็กซเรย์จนเหนื่อยละหลังจากนั้นเราก็ค่อยเอ็กซเรย์ซ้ำว่าตำแหน่งที่เราใส่โอเคไหมแต่เดี๋ยวถ้าเราจะผ่าตัดน่าจะเป็นที่เราดูจากจอมอนิเตอร์น่าจะเป็นอ่ะมีตัวนึงจะแนะนำฮะ
อะไรครับอาจารย์
หุ่นยนต์ผ่าตัดสมอง
ซอสมะเขือเทศหรือเปล่าโรซ่า
ยนต์ผ่าตัดสมองฮะ
อ๋อเมื่อกี้คือกระดูกสันหลัง
ที่เป็นหุ่นยนต์กล้อง
อ๋อนั้นหุ่นยนต์กล้อง
หุ่นยนต์กล้องอันนี้หุ่นยนต์ผ่าตัดเลยฮะ
อันนี้หุ่นยนต์ผ่าตัดเลย โอ้ my god
คุณหมอฟรังถามผมว่าผ่าตัดแล้วเล่นกีตาร์ประเด็นเออเนี่ยไอตัวนี้ให้ให้ผ่าแบบนั้นแหละคือในรายที่ต้องการความละเอียดสูงบางจุดในสมองเนี่ยจะกระตุ้นแล้วทำให้คนไข้หายจากอาการที่เป็น
อืม ค่ะ
ทีนี้บางทีเราใช้สมัยก่อนเราก็ใช้เครื่อง navigator คำนวณออกมาเสร็จแล้วก็ปัก freehand ซึ่งบางทีมันเอียงซ้ายเอียงขวาได้แต่ตัวนี้เนี่ยพอเราป้อนข้อมูลไปเสร็จไอ้ตัวนี้ก็เป็นแขนยื่นมาเสร็จปุ๊บเอียงลงมาปักเข็มตามรูเพราะฉะนั้นมันจะไม่มีการส่ายของเข็มจากมือเราละขั้นตอนก็คือการปลุกตื่นอะไรที่ว่านั่นแหละครับ
อืม อื
แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยเป็นตัวสำคัญ
ม สุดยอดมากเลยค่ะ
ตัวนี้ก็ราคาพอๆกัน
สี่สิบล้าน
ใช่แต่ว่ามันก็ดี
เดี๋ยวมาคุยกันต่อได้เลย
ร้านน้ำน้ำปั่นอะไรทำ branding
เท่เนาะ
เขาไม่ recon ครึ่งล่าง แพทย์ประจำบ้านชั้นปีที่ห้าในเล่าอาการ
อ๋อครับ
สวัสดีค่ะ
นี้คนไข้มีอาการอะไร
ครับก็คนไข้มาด้วยปวดหลังร้าวลงขาข้างขวาครับ เอ็ม อาร์ ไอ ไปก็เจอเห็นว่ามี tumor ตรงบริเวณ
มีอ่อนแรงขาไหม
อ๋อไม่มีอ่อนแรงนิดนึงครับประมาณเกรดสี่ข้างขวา
มีโอกาสที่ต้องตัดเส้นประสาทออกถ้าเราตัดไปเนี่ยเขาจะมีปัญหาเรื่องการกระดกข้อเท้าไหมหรือการเขย่ง
มันเป็นงานศิลปะผสมเหมือนกันนะคะอาจารย์
อ่ามีส่วนมีส่วน
หมายถึงว่าแต่ละคนมันมัน
มีงานช่างผสมด้วย
มัน individualize มัน
อ่า
ต้องคำนึงถึงหลาย ๆ องค์ประกอบของคนไข้แบบถึงแม้จะเป็นเนื้องอกเหมือนกัน แต่ว่าการผ่าตัดของแต่ละคนอาจจะมีความแตกต่างกัน เป็นความแบบวุ่นวายวุ่นวายทีมเวิร์กที่แท้ เดี๋ยวไว้ถามอาจารย์นะคะว่า อาจารย์สามารถตัดกระดูกสันหลังได้ไหมเพราะกระดูกสันหลังยาว ใครขี้เกียจนะคะ เดี๋ยวมาให้อาจารย์ตัดกระดูกสันหลัง พร้อมแล้วอะไรนะ
ต่อไปคืออะไร
ต่อไปใช้กล้องแล้วกล้องสามมิติโกบที่สี่สิบล้านที่เราโชว์กันไปเมื่อเมื่อเช้าเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่แบบล้ำไม่เคยเลยนะเนี่ยอันนี้ครั้งแรกเพราะว่าภาพมันจะได้เป็นสามมิติ
นี่ว้าวมาก แขนกล้องขยับได้เองตามที่อาจารย์ต้องการเลยค่ะ
สามสองหนึ่ง
นี่ออกมาแล้ว ผลลัพธ์ สุดยอดอาจารย์สุดยอด ตาดา สวัสดีค่ะอาจารย์ยินดีต้อนรับสู่สถาบันประสาทวิทยา
สวัสดีครับ
Channel ค่ะ
<laughs>
ก็คือเซ็ตจริงจังมาก เรามาปิดจบกันสวยๆตรงนี้ดีกว่า อาจารย์สรุปเมื่อกี้ให้ฟังหน่อยได้ไหมว่าแบบเมื่อกี้คือทำอะไรไปบ้าง
ครับเมื่อตะกี้นะครับเป็นคนไข้ที่เป็นเนื้องอกของเส้นประสาทตรงส่วนที่เป็นเส้นประสาทไขสันหลังส่วนเอวเผอิญว่าเส้นประสาทตรงนี้มันอยู่ในตำแหน่งต้องมีการตัดกระดูกบางส่วนที่จะทำให้เสียเสียการรับน้ำหนักในกระดูกสันหลังนะครับเราก็เลยใช้วิธีผ่าตัดในใน ส่วนที่ไม่มีผลต่อการรับน้ำหนักนะครับแล้วก็ใช้กล้องจุลทรรศน์เข้าไปช่วยมองนะครับการผ่าตัดตัวนี้เราก็มีการใช้อุปกรณ์เสริมหลายอย่างเช่นเครื่องติดตามการทำงานของเส้นประสาทว่าเราตัดเนื้องอกไปเนี่ยเนื้องอกตรงส่วนนั้นมีเส้นประสาทเข้าไปอยู่ข้างในหรือเปล่าเพราะการตัดเข้าไปอาจจะไปตัดถูกเส้นประสาทดีการผ่าตัดอยู่ในในตำแหน่งที่ค่อนข้างที่จะลึกแล้วก็แคบจำเป็นต้องมีกล้องจุลทรรศน์เข้าไปผ่า
อืม
ครับทีนี้กล้องของเราก็จะเป็นลักษณะเป็นกล้องจุลทรรศน์ที่ไม่ได้มองโดยการใช้ตาส่องเข้าไปผ่าตัดแต่เป็นการที่แพทย์มองจากเครื่องมอนิเตอร์แล้วก็มอนิเตอร์เป็นสามมิติครับ
เท่มากเลยค่ะหนูไม่เคยเห็นอันนี้เป็นรอบแรกเลยที่แบบกล้องสามมิติเหมือนดู ไอแม็กซ์ ค่ะอาจารย์
ครับกล้องตัวนี้เป็นกล้องที่ได้ประโยชน์ทั้งสองอย่างก็คือประโยชน์ของศัลยแพทย์ผ่าตัดกับอีกประโยชน์ก็คือการเรียนสอนการเรียนการสอนสถาบันประสาทวิทยาเรามีการฝึกอบรมแพทย์ประจำบ้านแพทย์ที่มาเรียนกับเราเนี่ยเขาจะได้มีมุมมองในการเห็นการผ่าตัดเหมือนศัลยแพทย์เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญไอ้กล้องเนี่ยเป็นกล้องสามมิติผู้ช่วยเราจะเห็นเหมือนกับศัลยแพทย์ที่เป็นคนผ่าเพราะฉะนั้นก็ช่วยได้เยอะครับ
ค่ะ มีแค่ประมาณสองที่ในประเทศไทยใช่ไหมคะ
ครับ
ก็คือที่สถาบันประสาท
แต่ถ้าเป็นสามมิติเนี่ยมีที่นี่ที่เดียว
อ๋อสามมิติที่ที่เดียวด้วย
ที่อื่นเนี่ยก็จะทุกอย่างเหมือนกันหมดเพียงแต่ว่าตัวมอนิเตอร์จะเป็นสองมิติผู้ช่วยก็จะเห็นภาพเป็นภาพสองมิติจะไม่ไม่ได้เหมือนภาพที่วันนี้ที่เราเห็นเป็นสามมิติคมชัดระดับก็
อืม
โฟร์ เค ฮะ
ชัดมากค่ะ
ครับผม
ฉันยืนยันจริงๆว่าชัดมากคือเมื่อกี้พยายามแล้วว่าอยากให้คนทางบ้านอะเห็นภาพเดียวกันแต่ลองแล้วมันไม่เหมือนจริงๆเพราะว่ามันต้องเห็นด้วยตา
ใช่
เป็นอีกขั้นหนึ่งของนวัตกรรมทางการแพทย์อะไรเงี้ยค่ะคิดว่าแบบถ้าสมมติอนาคตมีเครื่องแบบนี้ในหลายๆที่หรือว่าแบบกระจายไปแบบทั่วประเทศอะไรเงี้ยก็คิดว่าน่าจะดีต่อคนไข้แล้วก็ดีต่อศัลยแพทย์ด้วยที่แบบไม่ต้องเมื่อยทำงานสะดวกมากขึ้นแล้วก็แม่นยำขึ้น
ใช่ ใช่ครับศัลยแพทย์ไม่ต้องละวางเครื่องมือในการช่วงที่ต้องการจะเปลี่ยนมุมมองเราอยากจะเปลี่ยนมุมมองของกล้องเนี่ยกล้องก็จะ
หมุนให้เองเลย
หมุนอ่าหมุนได้ตามที่เราต้องการ
สุดยอดมากเลยค่ะขอบคุณอาจารย์มากๆที่ให้หนูเนี่ยได้พาคนดูเข้าไปดูด้วย
อ๋อยินดีครับ
ใช่คิดว่าทุกคนน่าจะแบบตื่นตาตื่นใจไปพร้อมๆกัน
อ๋อยินดีครับ
อันนี้หนูถามนิดนึงค่ะอาจารย์การเป็นศัลยแพทย์ด้านสมองและกระดูกสันหลังอะค่ะแล้วถ้าเลือกได้เนี่ยยังจะอยากเรียนสาขานี้ไหมถ้าย้อนเวลากลับไป
ก็ ตอนเรียนนักศึกษาแพทย์ชั้นพรีคลินิก
ค่ะ
คุณหมอฟรังเคยเจอเคยเคยผ่านมาแล้ววิชา neuroanatomy เป็นวิชาที่ผมทำคะแนนได้ดีที่สุด
อ่า
คือผมอยากเรียนสาขาสมองเนี่ยตั้งแต่ผมจะเป็นนักศึกษาแพทย์ปีสองแล้วมีความตั้งใจอยากจะเป็นหมอทางสมองอยู่แล้วทีนี้หมอสมองก็จะมีสอง สอง สอง สองแขนงก็คือทางด้านการผ่าตัดกับอีกด้านหนึ่งคือเรื่องอายุรกรรมกายวิภาคหรือ anatomy มันจะค่อนข้างสัมพันธ์กับทางด้านศัลยกรรมมากกว่า
อืม
ดูแล้วเราชอบทางด้านนี้ก็เลยเข้ามาเรียนทางด้านนี้มุ่งมั่นไว้ตั้งนานแล้ว <laughs> ก็ยังกลับมาทางนี้อยู่ครับ
ก็คือถ้าย้อนเวลากลับไปยังไงก็จะ จะจะอยู่จุดนี้อยู่ดี
อยู่ดีครับ
อ่าโอเคค่ะฟังว่าสุดท้ายแล้วอยากให้อาจารย์อธิบายง่ายๆหน่อยว่าหลายๆคนก็อาจจะละเลยหรือว่าหลายๆคนก็อาจจะไม่ได้คิดว่าเออตัวเองอาจจะแบบต้องมาโรงพยาบาลไหมอะไรเงี้ยค่ะแบบว่าปวดหัวแบบไหนหรือว่าแบบปวดหลังแบบไหนที่อาจจะอันตรายอาจจะเป็นเนื้องอกได้นะหรือว่าอาจจะต้องมาโรงพยาบาล
ปวดหัวก่อนนะ
อ่ะทีละอย่างก็ได้ปวดหัวก่อน
อ่าปวดหัวก่อนอ่าปวดหัวก่อนปวดหัวมันมีโรคหลายอย่างนะครับมีทั้งทั้งเกี่ยวกับทางสมองแล้วก็ไม่เกี่ยวกับทางสมอง
อืม ค่ะ
ทางด้านเรามักจะเจอคนไข้ที่ปวดหัวจากเนื้องอกสมอง
อืม
นะฮะซึ่งจะเจอเยอะสุดที่คนไข้สามารถที่จะรู้ตัวแล้วมาบอกว่าเราปวดหัวกับไอ้กลุ่มที่เป็น ปวดหัวจากหลอดเลือดสมองแตกมากน้อยแค่ไหนถ้าแตกมากบางคนไม่สามารถมาบอกเราได้ว่าปวดหัวคืออาจจะเป็นโคม่าหรือหมดสติไปเลยหรือบางท่านหลอดเลือดสมองแตกถึงเสียชีวิตก็มีมันก็จะมีกลุ่มหลอดเลือดสมองแตกบางกลุ่มที่
อืม
แตกไม่เยอะแต่มันทำให้มีความดันในสมองขึ้นก็จะปวดหัว
อืม ค่ะ
แล้วก็กลุ่มที่เป็นเนื้องอกสมองคนไข้จะมีมาด้วยปวดหัวโดยที่อาจจะมีอาการอื่นแทรกอยู่แล้วเราไม่รู้นะครับเอาสั้นๆถ้าเราเจอเรามีอาการปวดหัวปวดหัวแบบเฉียบพลันซึ่งไม่เคยปวดมาก่อนเลยปวดครั้งแรกแล้วปวดแบบเรียกบางคนก็เรียกว่าปวดมากต่อปวดปวดขนาดเขาเรียกว่าที่สุดในชีวิตหรืออะไรประมาณนี้มีโอกาสเป็นไปได้สูงที่มีหลอดเลือดสมองแตกถ้าแตกเลือดออกเยอะปริมาณมากๆก็จะหมดสติถ้ารู้สึกตัวดีก็อาจจะเป็นกลุ่มที่เลือดออกแล้วมันหยุดได้หรือบางคนอาจจะมีอาการอาเจียนมาเลยปวดหัวจนอาเจียนพุ่งก็อีกกลุ่มที่เป็นโรคปวดหัวที่มีมีปัญหากับสมองก็คือเรื่องของตาพร่ามัวหรือตามองเห็นภาพซ้อนแล้วก็อีกอันหนึ่งที่เจอโดยที่ไม่ได้เกี่ยวกับปวดหัวแต่ว่ามันเรื่องเดียวกันก็คืออัมพาตอัมพฤกษ์แขนขาอ่อนแรงข้างใดข้างหนึ่งก็อาจจะเป็นเรื่องของทางสมอง
ปวดมาก อืม
ย้อนกลับมาที่เรื่องของหลังใช่ไหมฮะปวดหลังปวดหลังเนี่ยมันมีหลายปัจจัยมันจะมีเรื่องของกล้ามเนื้อก็ได้เส้นเอ็นกระดูกหมอนรองกระดูกก็ได้หรือแม้กระทั่งเป็นโรคเกี่ยวกับเนื้องอกส่วนใหญ่ถ้าปวดกล้ามเนื้อนอนพักหรือว่ากินยาแก้ปวดก็จะหาย
หลังด้วย อือหือ
นะฮะกินยาแก้ปวดแล้วกายภาพบำบัดแล้วก็ยังไม่หายก็อาจจะต้องคิดดูแล้วอาจจะเป็นมากกว่ากล้ามเนื้อธรรมดาก็ควรจะมาพบแพทย์นะครับอาการที่มักจะเจอร่วมด้วยที่ทำให้เราสงสัยว่าเป็นโรคของกระดูกสันหลังคือถ้าปวดที่หลังที่เอวแล้วมีอาการปวดลงขาลงเท้า
อืมร้าวลงขา
ส่วนใหญ่มักจะเป็นโรคของระบบประสาทเส้นประสาทที่อยู่ด้านหลังโดนกดและเส้นประสาทพวกนี้มันจะเลี้ยงที่ขาบางคนมีขาชาเท้าชาอันนี้เป็นไปได้ที่จะเป็นโรคกระดูกสันหลังหรืออาจจะมีอาการเดินการเดินเดินได้แค่ร้อยเมตรสองร้อยเมตรแล้วรู้สึกขามันหนักไม่มีแรง
ค่ะ อืม
อันนั้นก็เป็นโรคของกระดูกสันหลัง
ฟังแล้วเนี่ยก็ถ้าสมมติว่าใครมีหรือว่าคนรอบตัวเนี่ยมีอาการดังกล่าวนะคะอย่างอ่ะ recap ง่ายๆก็คือปวดหัวเนี่ยก็คือปวดหัวแล้วกินยาไม่หายปวดหัวแล้วมีอาการอื่นร่วมด้วยอย่างเช่นแบบตาพร่ามัวอ้วกอาเจียนหรือปวดหัวที่สุดในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อย่าลืมมาพบแพทย์ส่วนปวดหลังก็เช่นกันนะคะถ้าสมมติมีปวดหลังแล้วก็มีแบบร้าวลงขามีอาการชามีแบบ
เดินได้ไม่ไกล
เดินเดินได้ไม่ไกลอะไรเงี้ยก็อย่าลืมมาพบแพทย์กันนะคะสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณอาจารย์ธีระอีกครั้งนะคะแล้วก็ขอบคุณสถาบันประสาทวิทยาด้วยที่เอื้อเฟื้อสถานที่แล้วก็พาหนูแล้วก็ทุกๆคนเนี่ยมาอยู่ด้วยกันในวันนี้ด้วย
ครับ ขอบคุณครับ ครับผม ครับผมโอเคครับขอบคุณครับยินดีครับยินดีครับสวัสดี
ขอบคุณนะคะอาจารย์ขอบคุณค่ะ อาจารย์คะอาจารย์ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์หน่อย
อย่าลืมกด ไลค์นะครับกดแชร์นะครับมาทำคอนเทนต์ต่อได้ครับโอเคครับ
อ่า ขอบคุณนะคะ
สวัสดีครับยินดีครับ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ยินดีครับ